โลจิสติกส์ก้าวไกลไปกับทาทา การป้องกันความสูญหายและเสียหายของสินค้าในระหว่างการขนส่ง ผู้ประกอบการควรให้ความสำคัญในทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นการบรรจุหีบห่อ การปิดผนึกหรือซีล การใช้อุปกรณ์ในการขนถ่าย รวมถึงการปฏิบัติงานของพนักงาน และเทคโนโลยีต่างๆที่นำมาใช้ เพราะกิจกรรมเหล่านี้สามารถช่วยลดปัญหา ช่วยลดของหายและเสียหายในระบบโลจิสติกส์และโซ่อุปทานได้
เทคนิคในการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานหลายอย่าง เป็นเทคนิคง่ายๆที่อยู่รอบๆตัวเรา เช่น การปิดผนึกหรือการซีล ซึ่งเป็นเทคนิคที่ง่ายแต่มีประสิทธิภาพและสามารถช่วยลดต้นทุนในระบบโลจิสติกส์ได้ ตัวอย่างเช่น การซีลประตูตู้คอนเทนเนอร์ในการนำเข้าหรือส่งออกสินค้า เพื่อป้องกันสินค้าสูญหายระหว่างการขนส่ง เนื่องจากหากเปิดตู้คอนเทนเนอร์ก่อนถึงปลายทาง ซีลจะต้องถูกตัดหรือทำลายก่อน แต่หากเมื่อเปิดประตูตู้คอนเทนเนอร์ออกมาแล้ว พบว่าสินค้าไม่ครบถ้วน โดยที่ซีลยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แสดงว่าต้นทางอาจส่งสินค้าไม่ครบ หรือปลายทางเป็นฝ่ายทำสินค้าสูญหายเอง โดยไม่เกี่ยวข้องกับผู้ขนส่งสินค้าแต่ประการใด
ในการส่งสินค้าด้วยกล่องหรือบรรจุภัณฑ์ขนาดเล็ก เช่นกล่องกระดาษลูกฟูก หากใช้การปิดผนึกกล่องด้วยกาวธรรมดาระหว่างการขนส่ง กล่องอาจจะถูกแงะเปิดหรือสับเปลี่ยนสินค้าจำนวนหนึ่งจากกล่อง แล้วปิดผนึกฝากล่องด้วยกาวกลับไปใหม่ โดยเฉพาะกรณีสินค้าที่มีราคาสูง หรือการผนึกกาวไม่แน่น เมื่อร้านค้ารับกล่องโดยไม่ตรวจสอบสินค้าภายในก่อน ก็จะไม่ทราบว่าสินค้าหายไป แต่ถ้าใช้สกอตเทปที่มีสัญลักษณ์เฉพาะซีลปิดผนึกฝากล่อง ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาได้ เนื่องจากถ้าเปิดก่อนถึงปลายทางก็จะเห็นร่องรอยการฉีกทำลาย และจะไม่สามารถปิดผนึกแบบเดิมได้
ในระบบการกระจายสินค้าในบางธุรกิจ เช่นในธุรกิจแฟรนไชส์ค้าปลีก ทางคลังสินค้ามักจะนำลังพลาสติกขนาดใหญ่ มาใช้ในการบรรจุสินค้าชิ้นเล็กๆ แล้วจึงทำการปิดผนึกลังก่อนส่งมอบสินค้าให้กับพนักงานขนส่งนำไปส่งมอบให้กับลูกค้าในร้านค้าปลีก โดยพนักงานขนส่งไม่จำเป็นจะต้องเปิดลังออกมาตรวจนับจำนวนสินค้าร่วมกับพนักงานคลัง เมื่อลังถูกส่งถึงร้านค้าปลีกแล้ว พนักงานในร้านค้าปลีกก็เพียงแต่เซ็นรับลัง โดยไม่จำเป็นต้องเปิดลังออกมาตรวจนับสินค้าร่วมกับพนักงานขนส่ง ด้วยระบบการทำงานแบบนี้จะทำให้พนักงานขนส่งสามารถทำรอบในการขนส่งมากขึ้น และลดต้นทุนในการขนส่งได้ เนื่องจากไม่ต้องเสียเวลาในการรอและตรวจนับสินค้าร่วมกัน
ดังนั้นเทคนิคการปิดผนึกหรือซีลในระบบองค์กรต่างๆ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับธุรกิจของตนเอง เมื่อนำมาปฏิบัติก็จะช่วยลดความสูญหายและเสียหายที่เกิดกับสินค้าระหว่างการขนส่งได้ และทำให้สินค้าส่งถึงปลายทางในสภาพที่สมบูรณ์ครบถ้วน ลูกค้าก็เกิดความพึงพอใจในที่สุด สนับสนุนรายการโดยทาทาซีนอนใจแอน